สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอออนจิราโตโยต้านะคะสุรินทร์นะคะ วันนี้โอจะมาพูดถึง Hilux Revo นะคะ ตอนเดียวเครื่อง สองพันแปด ให้กำลังแรงม้า สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นคันสีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบไฟหน้า multi reflector นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะนี้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เท่ดุดันนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะก็จะแอบยกสูงหน่อยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเป็นขับเคลื่อนนะคะ โฟร์ wheel นะคะล้อของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ตัวนี้นะคะจะยังไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มนะคะ ตัวนี้ล้อของเขานะคะก็จะเป็น ขนาดนะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สัญลักษณ์ของเครื่อง สองพันแปด นะคะ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ นี่นะคะ มีความทันสมัยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ที่ทันสมัยใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะที่เก็บนะคะ เอกสารนิดนึงนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ นี่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ง่ายนะคะ มีที่ใส่แก้วด้วย ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะก็ ยังไม่ได้ใส่กระบะ liner นะคะ ตัวนี้จะยังออกมาจากโรงงานนะคะ ขับเคลื่อนนะคะสี่ล้อนะคะ โฟร์ wheel สี่คูณสี่ นะคะ และล้อด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครที่สนใจที่จะอยากให้นะคะ มีการนะคะเสริมคอกนะคะ เอาต่อคอกนะคะ หรือว่าต่อตู้ทึบนะคะ หรือว่าทำรถพุ่มพวงนะคะ หรือว่า เสริมแหนบนะคะ เปลี่ยนเพลาลอยนะคะ หรือว่าเปลี่ยนล้อบรรทุก เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ก็สามารถนะคะ แจ้งกับเซลล์ได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะด้านหลังนะคะ ก็จะมีระบบเปิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าขอนะคะ นี่มีความสวยงามแล้วก็ทันสมัย นะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะะเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ด้านในด้านผู้ขับนะคะ เป็นโทนสีดำนะจ๊ะ
เออเงียบดิ
เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีที่ให้วางของนะคะจำนวน ใหญ่นั่นเองโอ้มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ และเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ สามารถกดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะหรือว่าอยากจะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับรถนะคะ ตอนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัดแปลงนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนล้อบรรทุกนะคะ เสริมคอกนะคะ ต่อตู้ก็สามารถติดต่อโอได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ